ถูกต้อง อ้าว ยังไงต่อล่ะ
เชิญเศรษฐีหน่อยครับ
ว้ายมีแต่ทีนี้โอ้โห ตื่นเต้น
และในเวทีต่อไป ขอเชิญเศรษฐี
โอ้สงสัยตังค์จะเยอะ สงสัยตังค์จะเยอะ
มีกาดด้วยมีกาดด้วย
โอ้ยกราบกราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาเงินไปใช้กันหน่อยนะ โอ้
ตาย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 
โอ้ ตายแล้วพอแล้ว
อะไรเนี่ย
บริการ
อ้าว
บริ
แม่มาจากวัดไหนเนี่ย
เมียจ๋าอยากโดนถีบ
อะไร
เหม็น วันนี้นะครับ เราสองคนมาจากมอตมะกับ
มาแล้วเออ
นำสินค้า
เนี่ยซื้อเลย
ปวดหัวเลย อ่า ชิ้นแรกเป็นของศักดิ์สิทธิ์เมียจ๋า
เป็นของศักดิ์สิทธิ์กราบนมัสการพระคุณเจ้า
กราบนมัสพระคุณเจ้าเลยครับ
โอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ย เจ้านายเขาจะนั่งข้างบน ไอ้นี่
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวท่านประธานไปตากุ้งยิงเนี่ยเพิ่งโชว์ลูกอ่า โอ้มันเลยกึกกึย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 มันเลยอ่าอ๋อ
ยาตายหมดเลยครับพ่นน้ำทีเดียว
ขอบ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเอาตังค์ให้หลังกุฏิ
เออ
เป็นไงท่านท่านเศรษฐีชอบไหมฮะลองถามท่านนี้
เพราะ ชอบไหมครับท่านเศรษฐี
หรือจะเลือกตัวอื่น
ก่อนที่เขาจะมาเป็นพระ เขาเป็นครูปรีชามาก่อนนะ
ฮ่า
อย่าอย่าขอดูตัวอื่นได้ไหม
ใครเอาเรื่องจริงมาล้อเหลียนวะ
ครับเขาเขาอกหักเรื่องลอตเตอรี่จ๋าเอาไงดี กลับไปก่อนนะครับครูปรีชา กลับไปก่อนนะครับอ่ะ
โอ้ยกลับนมัสการพระคุณ
ยังมีอีกไหม
ไปทางไหนก็ได้ครับ ยังมีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งทางนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะนมัสการค่ะ
นมัสการนะครับ
ต่อไปเป็นอะไรดีคะ
ต้องชอบแน่ท่านเศรษฐี
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปให้ท่านประธานดูหน้า
นี่แหละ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 
ขอแจมนิดนึงออยเรื่องระหว่างเรามันจบไปแล้ว
อะมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้
กราบบังคมทูล
อ่ามาตรงนี้ ชอบไหมครับ ชอบตัวไหน
ตัวกลาง
อะยังไงครับสามองค์นี้เป็นนางกวักที่เราเอามาจากวัดที่เมาะ
วัดเมาะลำเมือง
เมาะละเมอ
อย่างแรกเลยนี่
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ท่านอยากขอพรขอพรที่ดวงตา
อ่า
ถ้าอยากจะมองอะไรเป็นเงินเป็นทองขอที่ดวงตา
อ่า
สามเลยคือถ้าผู้ถ้าท่านสองเลยคือถ้าท่านอยากจะปากหวานดูที่ปากของนางกวักคนที่สองต่อไป
อ่า เอากูก็เดินเรียกมึงก็เดินหามจัง
คนที่สาม
เอ้า
รวมๆแล้ว ทั้งตาทั้งปากอยากได้อะไรขอแม่นางกวักคนนี้ อะไรจูบกันเหรอ
ไอ้ลูกน้องลูกลูกน้องรู้สึกจะยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เฮ้ย เมียเมีย เป็นเป็นลูกน้องหรือ
อ๋อ ช่วงนี้
อารักขาหน้าดู
สมรสอันนี้
สมรสเท่าเทียม
เท้าเทียมผ่านแล้วแต่จะเปิดเผยตรงนี้เลยเหรอ
อะเขามีท่าสโลแกน
ยังไงคะ
สวยแซ่บเสด็จสะเดาอึกอึก
กระโดดกระเด้าไปที่กองไฟเล
โอ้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 เอาแล้วแล้ว
ย
ปากเหม็นมากชอบไหม
โอเค ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ ยังยังครับยังยัง โอ้ยตายแล้ว
ยัง
เรื่องมากจัง
อืม
โอ้ย
เป็นไร อ๋อ
เออเอาไป ไปนั่งตรงนั้นก่อนลูก
ยังไม่ใช่ ของที่มันยังไม่ใช่ก็
ยังไม่ใช่ โอ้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 
เอา
เอาดีนะ ไม่โดนไฟตรงนั้น เมีย
จ๋า
งั้นเราได้กินไก่ย่างห้าดาวแล้ว
ช่วงนี้หมูหันไม่ค่อยมี เอาไก่หันไปก่อนตอนนี้
เอาไก่ไปก่อน อ่า ไก่สองตัวนี้มาจาก
เมาะลามะ
มดละมึง
มา
เมืองไหนฟังก่อนคน นี่คนเขียนบทอยู่นี่
อ่า
มะมะไม่เมืองแล้ว เมืองไปแล้วเอามะ
ไม่ใส่แล้วใช่ไหมเป็นของสำคัญของไอ้ไข่
โอ้
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ ครับครับหลง
มา
กลับไหม
อย่าเพิ่งยังยังยัง
รอเล่นรอเล่นครับแม่เศรษฐีวันนี้ใส่ทองมาโอ้โหหลวงพ่อเงินรุ่นแรกเลย
เออ
โอ้
ทำอะไรต้องถูกต้องไปสอนเด็กด้วย เออ
โอ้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 อะพอพอพอ
เฮ้ยอ่ะมามีมีลูกเล่น มีลูกเล่น มีลูกเล่น
เอาไงดีว่าจะหลอกขายยังไงดี
ลูกน้องลูกน้องใจเย็นลูกน้อง
ตับตับตับอยากกินเลือด
โอ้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 
เผาจริงเผาหลอกสี่โมงเย็นเจอกันค่ะ พี่บูมครูบูมทำอะไรนึกถึงตอนสอนเด็กหน่อย
ตัวนี้ ร้องเพลงออกมาเป็นเงินเป็นทองครับ
เอาตัวนี้
ลืมพระลืมพระ
คุณเล่นกันระบบใช่ไหม
ลืมพระลืมพระ
ปืนคุณอยากกินลูกปืนใช่ไหม คุณกินเลยนะ กินเลย กินลูกปืนไป
พี่สารวัตรขาหนูยังยิกไม่เสร็จเลยมาเร็วจัง
ในยิงเพลงที่สอง
แล้วผมจะพาเขาไปโรงพยาบาลศรีธัญญานะครับมาโอ้คนคนบ้าอะไรซื้อแต่ของแปลกๆดูดิหน้าตาแต่ละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องยังไม่จบเดี๋ยวก่อนจบขออนุญาตหารหมดเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ยิกและกระโปรงขาด ขาดจริงค่ะ
เล่นทิ้งช้างท่าสุดท้ายไปสิ